รายขณะกลับมาจากรับซื้อยาเสพติดได้เกิดไหวตัวขับขี่รถจักรยานยนต์เพื่อหลบหนีเจ้าหน้าที่จึงไล่ติดตามจนสามารถควบคุมตัวได้ในเวลาต่อมาส่วนของกลางผู้ต้องหารายนี้ได้อาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีโยนสิ่งของผิดกฎหมายทิ้งแต่ยังปากแข็งว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดพร้อมท้าเจ้าหน้าที่ว่าขอสาบานที่ไหนก็ได้เจ้าหน้าที่จึงให้สาบานต่อหน้าศาลเจ้าใกล้เคียงกับจุดควบคุมตัวพร้อมนำตัวไปตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะที่โรงพยาบาลเพชรรัตน์เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปโดยการปราบปรามยาเสพติดในเขตของพื้นที่อำเภอท่ายางพันตำรวจเอกสุวัฒน์สุวรรณิค่ะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่ายางได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษและชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรท่ายางดำเนินการป้องกันปราบปรามอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นผู้ค้า และผู้เสพเจ้าหน้าที่จะใช้มาตรการอย่างเด็ดขาดเพื่อให้ปัญหายาเสพติดได้ทุเลาลงไปจึงขอประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ปกครองทุกท่านอย่าปกป้องบุตรหลานของท่านในทางที่ผิดขอให้มีความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เพื่อนำสังคมที่ดีสู่บุตรหลานของท่านเพื่อเป็นกำลังหลักของชาติต่อไป และนี่ก็คือข่าวอีกช่วงหนึ่งเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามรอบวันในเขตจังหวัดเพชรบุรีและ กลับเข้าสู่ช่วงข่าวช่วงสุดท้ายนะคะติดตามรอบวันในเขตจังหวัดเพชรบุรีถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีความเคลื่อนไหวอย่างไรติดตามได้จากทีมงานทุกอำเภอของเคเบิลทีวีค่ะ ที่บ้านประชาราษฎร์หมู่ที่ 11 ตำบลนาหูกวาง อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นางปริยาศรีวัฒนตระกูลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมคณะเหล่ากาชาดและสมาชิกเหล่ากาชาดอำเภอทับสแกได้เดินทางไปบ้านเลขที่ 9849/5 หมู่ที่ 11 ตำบลนาหูกวาง อำเภอทับสแกของนางวันเพ็ญช้างงาม อายุ 24 ปีชาวบ้านผู้ยากไร้ที่ไม่มีบ้านอยู่อาศัย โดยมีนายเลิศยศแย้มพรายปลัดอาวุโสอำเภอทับสแกรักษาราชการแทนในอำเภอทับสแกนางสาวพันนวดี สาระเกตริน พัฒนาการอำเภอทับสแกพร้อมกำนันผู้ใหญ่บ้านให้การต้อนรับ โดยนายกเหล่ากาชาดกล่าวว่าคณะกรรมการเหล่ากาชาดอำเภอทับสแกได้มาพบเห็นบ้านของนางวันเพ็ญซึ่งเป็นบ้านหลังเล็กๆบ้านเก่าชั้นเดียวกั้นด้วยฝาไม้ไม่มีพื้นปูนเป็นพื้นดินไม่มีห้องน้ำจึงได้เข้ามาคุยกับทางอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านและได้สร้างบ้านให้หนึ่งหลังในวันดังกล่าวจึงเดินทางมาดูความเป็นอยู่ของครอบครัวนี้พร้อมทั้งได้ส่งเสริมอาชีพให้มีรายได้เสริมของครอบครัวเพิ่ม
ทีนี้คณะกรรมการเนี่ยเขาก็จะออกเยี่ยมบ้าน ค่ะแล้วทีนี้คณะกรรมการเขาก็ มาพบบ้านนางวันเพ็ญช้างงามเขาก็เลยถ่ายรูปแล้วก็นำเสนอที่เหล่ากาชาดเหล่ากาชาดก็จะมาเยี่ยม
แล้วลักษณะของบ้านที่นี่เป็นยังไงคะ
ค่ะ ของบ้านนางวันเพ็ญเนี่ยเป็นบ้านที่ เป็นบ้านเล็กๆเก่าๆแล้วก็ ไม่มีพื้น ไม่มีพื้นหมายถึงว่า บ้านชั้นเดียวพื้น มันไม่ได้ปูพื้นด้วยค่ะหมายถึงเป็นพื้นดินแล้วก็มีฝุ่นเต็มไปหมดเลย
มีห้องน้ำไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มีห้องน้ำ แล้วก็น้ำปัญหาน้ำก็ เขาไม่มีปัญหาเรื่องการใช้น้ำด้วยเพราะน้ำเขาต้องใช้โป่งในการรอรับน้ำ พอเราเข้ามาดูแล้วเราก็ คุยกันแล้วก็เชิญอสม.มาให้ข้อแนะนำมาคุยกับผู้ใหญ่บ้าน ค่ะ
นายปราโมทสำเภาเงินในอำเภอชะอำพร้อมหัวหน้าส่วนและเจ้าหน้าที่อำเภอชะอำออกหน่วยให้บริการกับประชาชนตำบลนายางอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีตามโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ที่ศาลาโรงครัววัดนายางโดยมีประชาชนเดินทางมารับบริการจากอำเภอชะอำกว่า200คนมีบริการอาทิตรวจรักษาโรคขอคำปรึกษาด้านการเกษตรปศุสัตว์และรับฟังโครงการ Clean and Clean หมู่บ้านสีขาวร่วมแรงร่วมใจกวาดล้างและสกัดกั้นยาเสพติดของศูนย์ต่อสู้และเอาชนะยาเสพติดอำเภอชะอำโดยเจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมกล่องรับข้อมูลยาเสพติดในพื้นที่ไว้คอยบริการประชาชนที่ต้องการแจ้งข่าวสารเพื่อกวาดล้างยาเสพติดต่อไปในการนี้นายอำเภอชะอำได้พบปะพูดคุยกับชาวบ้านทั้งเรื่องของสุขภาพการประกอบอาชีพการระดมกวาดล้างยาเสพติดในพื้นที่และรณรงค์ให้ชาวบ้านเดินทางไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งในวันที่ 3 กรกฎาคม 2554 รวมถึงการรณรงค์ปกป้องสถาบันพร้อมมอบเสื้ออาสาสมัครปกป้องสถาบันให้ประชาชนผู้มารับบริการในวันดังกล่าวด้วย ที่ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ตำบลปากน้ำปราณนางบุญตานินเถื่อนประธานมูลนิธิศาลกรมหลวงและประธานชุมชนร่วมกับเทศบาลตำบลปากน้ำปราณพร้อมด้วยชาวบ้าน และประชาชนร่วมพิธีทำบุญและปล่อยเรือลงทะเลเพื่อสะเดาะเคราะห์เสริมดวงบารมีมีพระภิกษุสงฆ์จำนวน9รูปสวดมนต์ให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคลโดยมีนางสุภรัตน์ผาสุขสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นายวิรัตน์ปิยพรไพบูลย์ประธานคณะกรรมการมูลนิธิสว่างแผ่ไพศาลธรรมสถานปราณบุรีและส่วนราชการภาครัฐเอกชนประชาชนเข้าร่วมสำหรับการจัดงานประเพณีทำบุญปล่อยเรือของตำบลปากน้ำปราณจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อให้ประชาชนได้มาร่วมทำบุญสะเดาะเคราะห์เสริมดวงบารมีและพิธีปล่อยเรือของชาวบ้านตำบลปากน้ำปราณตามความเชื่อที่ว่าจะได้นำทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บและสิ่งไม่ดีลงเรือเพื่อไปปล่อยกลางทะเลและนำสิ่งดีๆกลับมาเพื่อความเป็นสิริมงคลทำมาค้าขายและทำการประมงมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
จะช้าจะเร็วเรา
ที่ร้านอาหารหัวเป้งนายสมบูรณ์กรกรมศิลป์นายกสโมสรโรตารี่ปราณบุรีปีบริหาร 2553 ถึง 2554 ได้จัดให้มีงานเลี้ยงสังสรรค์เนื่องในวันครอบครัวโดยมีมวลมิตรสโมสรโรตารี่ปราณบุรีและ ต่างสโมสรเข้าร่วมกว่า 30 คนในเบื้องต้นเรียนเชิญนายกสโมสรโรตารี่ปราณบุรีกล่าวแสดงความรู้สึกและอุดมการณ์โรตารี่นอกจากนี้ยังจัดให้มีการร่วมสนุกด้วยการร้องเพลงมอบดอกไม้และมอบของที่ระลึกให้กับสมาชิกที่มีวันคล้ายวันเกิดระหว่างเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนสำหรับงานวันครอบครัวทางสโมสรโรตารี่ปราณบุรี 3 เดือนจัดให้มี 1 ครั้งเพื่อเป็นการสร้างความรักความสามัคคีให้กับสมาชิกซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างสนุกสนานและอบอุ่น เวลา 20:30 น.ของวันที่ 14 มิถุนายนเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกันที่บริเวณถนนชมศิลป์หน้าร้านจีอันตึงซุปเปอร์มาร์เก็ตมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 2 รายคือเด็กหญิงอรวรรณ พรหมนาคาอายุ 13 ปีและนายสมศักดิ์ไม่ทราบนามสกุลอายุประมาณ 45 ปีเป็นพ่อค้าขายหมูปิ้งในตลาดชัดชัยในที่เกิดเหตุตำรวจพบรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน1คันและรถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียนกไก่สบฤษีททง559ประจวบคีรีขันธ์เบื้องต้นทราบว่านายสมศักดิ์มีอาการเมาสุราและได้ขับขี่รถคันดังกล่าวมาตามเส้นทางแต่เกิดบังคับรถไม่อยู่จึงได้พุ่งชนท้ายรถของเด็กหญิงอรวรรณจนทำให้ทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว ค่ะและนั่นก็คือรอบวันในเขตจังหวัดเพชรบุรีถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะช่วง